แม่คำใส กับช่างดำออกไปเมื่อคืน ป้าสวนผักก็บอกไม่รู้นะครับ แล้วจะให้ลุงช่างตอบยังไง FC นะ แล้วลุงช่างจะให้ลุงช่างตอบยังไง นะ การที่ออกไปในยามวิกาลมันก็เป็นเรื่องผิดวิสัยอยู่แล้วนะครับ จะไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ FC จำได้ตั้งตอนนั้นนะจมรจออกไปเห็นไหม มาถอดนู่นถอดนี่ถอดอุปกรณ์นู่นนี่นั่นตอนกลางวันไม่ให้ใครถ่าย ถอดเอาของเอานู่นนี่นั่น ไม่อนุญาตให้ใครถ่าย ทำไมเขาจะไม่ถ่ายแล้วก็ในเมื่อคุณมาเอาของในพื้นที่ของเขาเขาต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ย พอให้คนนอกมาเอาให้คนข้างนอกมาเอาของมายามค่ำคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็บอกว่าไม่ให้ถ่าย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับ ลุงค้าไม่พูดดีกว่าค่ะลุงคุณกุลนรี พูดไปเถอะนะครับพูดไปแล้วก็แล้วเมื่อกี้มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าไปฟังแม่คำใสมาแล้ว นะ เชิงตำหนิลุงช่างว่าทำไมไม่ถามป้าสวนผักก่อนถามแล้วครับก็ตอบตามคอมเมนต์นั้นนะถ้าคอมเมนต์นั้นยังไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ตอบไปแล้วใช่ไหมครับคุณกุลนรีเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ตอบคอมเมนต์นะมันก็จะคงค้างใจเขาอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ามีคนมาถามบอกว่า ทำไมไม่ถามป้าสวนผักถามแล้วครับลุงช่างถามทุกคนแล้ว คุณปาปาติดคุกตอนไหนครับคนดี ตอนที่พ่อมึงตายนั่นแหละไอ้ปาปา นะ ตอนที่พ่อที่แม่มึงตายนั่นแหละนะ
เยี่ยมเลยเนาะ
แม่คำใสบอก เมื่อกี้ลุงช่างก็เข้าไปฟัง นะแม่คำใสบอกว่าได้บอกป้าแตนไปแล้ว บอกป้าสวนผักไปแล้วว่าจะกลับไปดูลูกว่าจะกลับมาดูลูกนู่นนี่นั่น อันนี้ลุงช่างไม่ได้ยินด้วยนะไม่ได้ยินด้วยไม่รู้คุยกันวันไหน นะ อันนี้ลุงช่างไม่รู้แต่ว่าการไปตอนยามวิกาลเนี่ยตี 3 กว่าเนี่ย ที่ลุงช่างถามเมื่อคืนน่ะ มันสมควรที่จะเป็นอย่างนั้นไหมฮัจยะ วยะสวัสดีครับ นะ มันไม่ได้มีเรื่องอะไร ที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับไม่ใช่เรื่องร้ายแรง นะแต่มันผิดวิสัยของคนที่อยู่ด้วยกันมานาน นะ ถ้าบอกว่า บอกป้าสวนผักเราจะต้องบอกลุงช่างด้วยเหรอ ก็มันคนละคนไหมล่ะครับ นะถ้าเกิดลุงช่างไม่รู้ลุงช่างก็ต้องถามทุกคนก่อน นะลุงช่างต้องถามคนในนาก่อน ถูกต้องไหมครับ ลุงช่างต้องถามคนในนาก่อนว่าใครไปไหนอะไรยังไง นะ ไม่ใช่ว่า บอกป้าสวนผัก แล้วป้าสวนผักไม่ได้คุยให้ลุงช่างฟังลุงช่างก็ตั้งถาม เมื่อวานถามแล้วนะเมื่อวานลุงช่างถามแล้วว่า รู้หรือยังว่า แม่คำใส กับช่างดำออกไปเมื่อคืน ป้าสวนผักก็บอกไม่รู้นะครับ แล้วจะให้ลุงช่างตอบยังไง FC นะ แล้วลุงช่างจะให้ลุงช่างตอบยังไง นะ การที่ออกไปในยามวิกาลมันก็เป็นเรื่องผิดวิสัยอยู่แล้วนะครับ จะไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ FC จำได้ตั้งตอนนั้นนะจมรจออกไปเห็นไหม มาถอดนู่นถอดนี่ถอดอุปกรณ์นู่นนี่นั่นตอนกลางวันไม่ให้ใครถ่าย นะถอดเอาของเอานู่นนี่นั่น ไม่อนุญาตให้ใครถ่าย ทำไมเขาจะไม่ถ่ายแล้วก็ในเมื่อคุณมาเอาของในพื้นที่ของเขาเขาต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ย พอให้คนนอกมาเอาให้คนข้างนอกมาเอาของมายามค่ำคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็บอกว่าไม่ให้ถ่าย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับ ลุงค้าไม่พูดดีกว่าค่ะลุงคุณกุลนารี พูดไปเถอะนะครับพูดไปแล้วก็แล้วเมื่อกี้มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าไปฟังแม่คำใสมาแล้ว นะ เชิงตำหนิลุงช่างว่าทำไมไม่ถามป้าสวนผักก่อนถามแล้วครับก็ตอบตามคอมเมนต์นั้นนะถ้าคอมเมนต์นั้นยังไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ตอบไปแล้วใช่ไหมครับคุณกุลนรีนะ เพราะว่าถ้าไม่ตอบคอมเมนต์นะมันก็จะคงค้างใจเขาอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ามีคนมาถามบอกว่า ทำไมไม่ถามป้าสวนผักถามแล้วครับลุงช่างถามทุกคนแล้ว คุณป้าปาติดคุกตอนไหนครับคนดี ตอนที่พ่อมึงตายนั่นแหละไอ้ป้าปา นะ ตอนที่พ่อที่แม่มึงตายนั่นแหละนะถ้ากูจะติดคุกนะมึงถ้าเป็นสายป่วนไม่ต้องเข้ามานะครับถ้าเป็นสายป่วนไม่ต้องเข้ามานะ คุณมาคุณก็ไม่ได้อะไรหรอกนะคุณเข้ามาป่วนคุณก็ไม่ได้อะไรนะ ความสะใจคุณได้แค่แป๊บเดียวนะ หัดไปทำคุณงามความดีแล้วกันนะครับหัดไปทำคุณงามความดี ให้มันเหมือนกับคนอื่นเขาก่อนนะ ก่อนที่คุณจะมาคอมเมนต์ถามแบบนี้เนาะ เรื่องจริงรับไม่ได้ เองนี่ก็นะ ช่างดื้อรั้นเหลือเกินเนาะป้าปาเนาะนะ เรื่องจริงรับไม่ได้สินะ
ลุงล้านเปอร์เซ็นต์
เรื่องจริงเรื่องอะไรครับ นะเรื่องจริงอะไรที่รับไม่ได้ครับ นะคุณปาปา มันมีเรื่องจริงอะไรที่ลุงช่างรับไม่ได้ นะ แล้วป้าปารู้จักลุงช่างดีหรือยัง นะ ถ้าไม่เคยรู้จักกันนะป้าปา แนะนำ นะแนะนำให้ป้าปา ถ้ามีรถนะขับรถแล้วก็มา ที่วังปู่ก็ได้นะ ไม่ต้องมากันเยอะหรอกนะมาแค่คนเดียวก็พอมาแค่ป้าปาคนเดียวแหละ นะมานั่งคุยมาพูดคุยกันนะว่าลุงช่างเป็นคนแบบไหนนะ ถ้าอยากรู้นะว่าลุงช่างเป็นคนแบบไหนเนาะ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก นะปัญหาของลุงช่างมันไม่ใช่ปัญหาของป้าปานะ แค่อธิบายนะครับ จะไม่พูดอะไรจะให้หุบปากอย่างเดียวเนี่ยนะครับไอ้เพราะหุบปากนี่แหละนะ มันถึงไม่เข้าใจกันเนาะนะครับรถซอรี่สวัสดีครับ ไอ้เพราะหุบปากนี่แหละนะที่ลุงช่างเคยหุบปากมาโดยตลอดนะมีอะไรก็มองผ่านอะไรก็มองผ่าน นะหุบปากจนไม่ต้องพูดอะไรเลยเนี่ย นะ คนก็จะไปตีความนู่นนี่นั่นนะ คนที่ไม่เข้าใจก็ไปตีความอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผู้ลงไลฟ์อย่างผู้ รดน้ำกอไผ่ให้หน่อยดิ มันจะตายแล้ว ชบาแก้วพาเพลินสวัสดีครับ เมื่อเช้าเสือก็อธิบายเลยใช่ไหมเสือ
ครับ
ย่าพีต้าลุงถามป้าผิดคำถามนะ คะ ต้องถามว่าป้าคำใสได้บอกไหม ว่าจะกลับอ๋อ ถามว่า ป้าคำใสได้บอกไหมก่อนจะกลับ ไม่ได้ถามครับ ไม่ได้ถามบอกไม่ได้ถามว่า ก่อนกลับป้าคำใสได้พูดคุยอะไรกับป้าไหม อันนี้ถามแค่ว่าคุย ที่ป้าสวนผักคุยกับป้าคำใสเนี่ยคุยเรื่องอะไรกัน นะป้าสวนผักก็บอกว่าคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้1 2 3 4ก็ว่าไป ก็อ๋อก็ฟังแต่ถามว่า เมื่อคืนป้าคำใสออก ไปจากพื้นที่นะป้ารู้หรือยัง ป้าก็ตอบบอกไม่รู้ นะเพราะทุกคนก็งงเหมือนกัน นะจะถามคำถามไหนก็เคลียร์ชัดๆครับไม่ได้นี่นะครับ ย่าพีต้า นะ ถามกันชัดๆก็ตอบกันชัดๆนี่แหละนะครับ เพราะลุงช่างเป็นคนชัดเจนมาโดยตลอดนะเมื่อก่อนนะครับ พอมันมีประเด็นเนาะพอมันมีประเด็นเนี่ย ลุงช่างก็จะมองผ่านมาโดยตลอดจะไม่ค่อยไปยุ่งสุงสิงจะไม่ค่อยจะไปพูดอะไรมากมายนะ ไม่ค่อยไปพูดอะไรมากมาย อัญญาวยะ นะครับแก่สป่าวางตัวไม่ถูกไม่ได้ว่าใครนะ ว่าคนแก่ที่ไม่รู้กาลเทศะเฉยๆ ขอบคุณครับหัจยะวยะนะคนเรามันก็ต้องมี คนอายุที่มากๆเนี่ยนะอย่างลุงช่างเนี่ยอายุ49ปีแล้วไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะครับ ลุงช่างอายุ49ปี นะ นับวันก็จะยิ่งอายุ มากขึ้นเป็นทวีคูณ วุฒิภาวะ นะวัยวุฒิคุณวุฒิวุฒิภาวะต่างๆ นะไม่ว่าจะเป็นวัยวุฒิเรื่องอายุ นะหรือเป็นคุณวุฒิ นะ เรื่องอะไรต่างๆมันก็ต้องโตขึ้น ตามวัย ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ว่าเคยเป็นเด็ก มาเป็นวัยรุ่น มาเป็นผู้ใหญ่ จะต้องทำนิสัยเหมือนเดิม ถูกต้องไหมครับ มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่ถ้าคนเรานะ อย่างลุงช่างเนี่ย ชอบดูตลก หม่ำจกมกอย่างเงี้ย แล้วเอามุกตลกหม่ำจกมกเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนๆมาคุยกับเพื่อนๆเวลาทำงาน หยอกล้อคุยกันให้สนุกสนาน ให้มันเกิดความบันเทิง ทำงานไปก็จากเหนื่อยมันก็กลายเป็นไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยล้านะเพราะคนเรามันมี ในร่างกายคนเรามันมีต่อมอะไรเยอะแยะมากมายนะ มันทำให้เรา มีความสุขเวลาเราทำงานเหนื่อยๆนะพูดหยอกล้อกันมันมีความสุขมันก็คลายความเหนื่อยไปได้ ถูกต้องไหมครับมันก็คลายความเหนื่อยไปได้ แต่ <coughs> ถ้าเราจะ ตั้งอกตั้งใจที่จะ ก้มหน้าก้มตาทำงานโดยไม่คุยไม่พูดไม่จาอะไรกันเนี่ย นะไม่พูดไม่จาอะไรกันเลยเนี่ยไม่หยอกล้อไม่อะไรกันเนี่ยหน้าตาเคร่งเครียดใส่กันถาม FC ทุกท่านว่า คุณยังจะร่วมทำงานกับคนบุคคลเหล่านั้นไหม นะ อะไรก็ชี้นิ้วสั่งอะไรก็ชี้นิ้วสั่งนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำหน้า เคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาทำหน้าจริงจังอยู่ตลอดเวลา FC ท่านใดจะทำงานด้วยเป็นลุงช่างลุงช่างก็ไม่ทำงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นงานส่วนรวมยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ทำทีสั่งคนนั้นสั่งคนนี้สั่งคนนั้นสั่งคนนี้ตัวเองไม่ทำอย่างเงี้ย ไปไม่รอดหรอกครับ เพราะลุงช่างก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง เวลาทำงาน ใครหยิบจับอะไรใครทำอะไรได้ทำ ถูกต้องไหมครับ หรือ FC ท่านใดไม่เคยไปทำงาน จิตอาสาเคยทำงานร่วมกันกับคนอื่น ต้องไปชี้นิ้วสั่งคนนั้นคนนี้เอ้ยมึงทำเอ้ยมึงทำตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเว้ยทำนั้นตรงนี้ มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่นิสัยนะครับไม่ใช่สันดานของลุงช่างนะ ที่เป็นคนแบบนั้น ยิ่งลุงช่างมาอยู่ที่นี่ นะ วังปู่ปาริจิตนาคราชลุงช่างแบ่งโซนชัดเจนว่าส่วนไหนที่พวกเราจะต้องดูแลร่วมกัน ใครมีหน้าที่ทำอะไรถ้าทุกคนอยู่ ทุกคนมีหน้าที่ต้องทำงานกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ไม่ใช่อยู่จะถ่ายคลิปถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์ถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์ลงช่องตัวเองโดยที่ไม่ช่วยเหลือคนอื่นเลย อ้างนู่นอ้างนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่น ทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ต้องพิจารณาตัวเองว่ายังสมควรที่จะอยู่ในพื้นที่ไหม ยังสมควรที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนคนอื่นเขาไหม นะ อันนี้ไม่ได้ว่า มันต้องพิจารณาที่ตัวเอง ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเสมอครับ ผมถามแม่แม่ FC หน่อยว่าสมมุติตอนนี้ลุงนั่งกินข้าวอยู่จุดที่ลุงไลฟ์สดแล้วป้าคำใสอยู่ข้างหลังลุง คือร้านของแกทั้งที่แกจะกลับวันนี้แล้วแกไม่อยากเดินมาบอกลุง หน่อยหรือถ้าถามแม่แม่ FC จะ รู้สึกยังไงครับ นะขอบคุณที่โกนะที่พยายามอธิบายให้ FC หลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจเนาะในความรู้สึก แค่น้อยใจมันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต ลุงช่างดูแลทุกคนที่วังปู่เนี่ยด้วยความเสมอภาคนะด้วยความเท่าเทียม นะเหมือนอย่างเสือพูดเมื่อเช้านะลุงช่างก็ดูช่องเสือเมื่อเช้าเพราะลุงช่างตื่นแต่เช้าเหมือนกัน ไม่ว่าลุงช่างจะนอนดึกขนาดไหนลุงช่างก็ตื่นเช้าทุกวัน นะ คุณอภัยวัน ใจเย็นอยู่แล้วครับเพียงแต่ลุงช่างเป็นคนเสียงดังนะครับคุณอภัยวัน เวลาลุงช่าง จริงจังกับเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยนะลุงช่างต้องชัดเจนต้องพูดเสียงดังต้องพูดชัดเจน นะสงสัยอะไรเราเคลียร์กันคุยกัน แล้วก็จบ ทำงาน อย่างมีความสุขไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อย นั่นคือคนที่เขามีเหตุมีผล นะครับ